ครับรูปเกมจากที่ดูในคลิปของช่อง หมากรุก no sound effect นะครับ น่าจะเป็นช่องหนึ่งของที่คุณคารวะ ผู้ใฝ่รู้ไปเล่นนะครับ แล้วมาบันทึก มันมี แต้มที่น่าสนใจอยู่แต้มหนึ่งนะครับ หมากขาวเดินมา กะว่า จะไปคล้องตรงนี้นะครับแล้วก็ รุกจน ทีนี้หมากแดง รู้วิธีป้องกันนะครับ อาจจะเอาเรือไปกันไว้ตานี้ แต้มนี้ก็เลยเอามากินเบี้ยก่อนเลยครับมาแดงกินเบี้ย ครับในเกมก็จะเล่นแต้มนี้ แล้วก็เรือไปกัน ครับแล้วก็ไปดูเอาเองนะครับทีนี้มันมีแต้มเด็ดนะครับ มีแต้มเด็ดที่ขาวรุกชนะนะครับลอง คิดกันสักสามสิบวินะครับ เอาแล้วครับเฉลยครับแต้มเด็ดก็คือแต้มนี้นะครับ รุก มานี่หรือมานี่ก็ได้นะ เปิดรุก ครับจนทุกแต้มนะครับ ไปทางนี้ เรือรุกยน ไปทางนี้ มารุก อาจจะมีมานี่ก็ได้ เรือรุกจนนะครับ แต่เปิดรุกมาตานี้ก่อน เรือรุก มารุก ครับ ลองไป ถอดกันดูนะครับสวัสดีครับ